สวัสดีค่ะ นี้เป็นวิดีโอคลิปพิเศษที่ Mahadevi phayakorn ตั้งใจจัดทำขึ้นมา เพื่อที่จะแนะนำหนทางสู่ความสำเร็จสำหรับบุคคลที่มีความศรัทธาในองค์มหาเทพมหาเทวี ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนก่อกำเนิดจากบางสิ่งที่เรามันเป็นสิ่งที่เร้นลับ ไม่มีใครสามารถเกิดขึ้นได้ ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งใดคืออะไร พยายามค้นหาคำตอบให้กับตัวเอง วันนี้ Mahadevi phayakorn มีความตั้งใจที่จะแนะนำองค์มหาเทพมหาเทวีให้แก่ผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์ และต้องการที่จะมีความสำเร็จในชีวิต บุคคลผู้ใดต้องการความงาม ความร่ำรวย ความสุขสำเร็จในชีวิต องค์พระแม่แห่งความงามและความร่ำรวย องค์พระแม่ลักษมี องค์มหาเทวีแห่งความงามและความร่ำรวย ชาวฮินดูมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า บุคคลผู้ใดที่ได้บูชาต่อองค์พระแม่ลักษมี จะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวและความรัก แม่ลักษมีท่านจะมีความรักที่ยิ่งใหญ่ต่อองค์มหาเทพคือองค์พระวิษณุ มหาลักษมีคือความงามในสามโลก และเป็นใครที่บูชาพระองค์จะมีแต่ความร่ำรวย โชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้จากการบูชาพระแม่ลักษมี หากคุณต้องการความสำเร็จในชีวิต องค์พระพิฆเนศ องค์มหาเทพแห่งความสำเร็จ บุคคลใดที่สวดบูชาต่อองค์พระพิฆเนศจะมีความสุขความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานและการประกอบการ องค์พระพิฆเนศจะประทานโชคลาภ ความสุข ความสำเร็จ และบารมีต่อผู้คนที่บูชาพระองค์ ความรัก ความอบอุ่น องค์พ่อชีวะ ที่อยู่ในคอของพระ Mahadevi phayakorn คือองค์มหาเทพมหาเทวีครอบครัว มหาเดวีจะใส่สร้อยเส้นนี้ตลอดเวลา ด้วยความศรัทธาต่อองค์พระศิวะ พระแม่ปราวตี องค์พระพิฆเนศ ท่านคือครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ ใครที่บูชาพระองค์ จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย มหาบารมี องค์มหาเทพมหาเทวี ทุกสิ่งทุกอย่าง ความศรัทธานำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ความศรัทธาและความงมงาย มันเป็นหนทางเหมือนสองทางที่คู่ขนานไป ถ้าคุณเดินทางสายกลาง ความศรัทธาจะนำพาซึ่งความสุขและความสำเร็จ รอยยิ้มเป็นประตูแห่งความสุข ทุกท่านจงเชื่อมั่นและเดินทางในสิ่งที่คุณตั้งใจ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จที่รออยู่ปลายทางของคุณค่ะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้แก่ทุกคน เพื่อที่จะพ้นจากความทุกข์ พ้นจากสิ่งที่หาหนทางออกไม่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ